สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich สองห้าหกสาม กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีนะคะ ห้อง Lotto vip ย้ำว่าเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ไปต่อยอดได้ไปลงทุนกันนะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ แต่ว่าความเสี่ยงนั้นเราก็ต้องมีตัวช่วย ใครสนใจตัวช่วยสนใจโปรแกรมสนใจดูรอบต่อรอบก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ เดี๋ยวอาจจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ ฟรีไม่มีค่าบริการนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Dberich นะคะ Dberich สองห้าหกสาม ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดในการทำคลิปใหม่ๆในแต่ละวัน ย้ำว่าเป็นแนวทางนะคะ สูตรนี้รูดล่างนะคะ สูตรนี้ไม่มีอะไรมากเลยแค่ร้อยบน ร้อยบนแล้วก็เล่นเข้ารูดล่าง สาม ตัว รูดล่าง สี่ ตัว แล้วก็เจาะ สอง ตัวก็เข้านะคะ ปักก็ปักก็เริ่มเริ่มเข้าแล้วนะคะ เข้า สอง รอบ สาม รอบแล้วเริ่มเข้าแล้วนะแอดเห็นเข้ารูดล่างเข้ายาวๆ ตั้งแต่รอบที่ สามสิบห้า จนถึงรอบที่ สี่สิบเอ็ดแอดก็เลยมาลงเป็นแนวทางนะ สาม รอบนี้เช็คสูตรหลังจากนั้นเราค่อยลงทุนตอนนี้เข้าแล้ว เจ็ด รอบแล้วนะคะยี่กี้เขาจะเปลี่ยนสูตรไปเรื่อยๆ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะเราก็ต้องมีโปรแกรมช่วยเราจะได้ไม่ต้องปวดหัวนะ แต่สำหรับคนที่ไม่มีโปรแกรมก็ลองเช็คดูนะคะ ก็ลองจดลองดู ก็คือร้อยบนเลย อย่างเช่นรอบที่ สี่สิบ ก็จะเอารอบที่ สามสิบเก้า มาร้อยบนก็คือ หก หก ก็มานับเพิ่มไม่ได้ สาม ตัวมี หก มี เจ็ด มี แปด นะคะ รอบที่ สี่สิบ ออก เก้า หก สี่ หก เจ็ด นะคะ รูดล่างมี หก กับ เจ็ดไหมเข้าทั้ง สอง เลยเด้งเลยนะ ทั้ง หก ทั้ง เจ็ด นะคะ ต่อไปรอบที่ สี่สิบเอ็ด เอารอบที่ สี่สิบ มานะคะ ร้อยบนก็คือ เก้า นับเพิ่มไม่ได้ สาม ตัวมี เก้า มี ศูนย์ มี หนึ่ง นะคะ รอบที่ สี่สิบเอ็ด ออก หนึ่ง เก้า เนาะ เข้าทั้งเท่าเข้าทั้ง เก้า ทั้ง หนึ่ง เลยเด้งเลยนะคะ รอบที่ สี่สิบสอง เอารอบที่ สี่สิบเอ็ด มาร้อยบนก็คือ สอง นะคะ มานับเพิ่มไม่ได้ สาม ตัวมี สอง มี สาม มี สี่ รอลุ้นนะคะ เข้า เจ็ด รอบแล้ว แอดก็มาลงเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ไปต่อยอดได้ไปลงทุนกันนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับฟังจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ